ได้ยินว่าเห็ดผึ่งขมออกแต่พี่น้องเพิ่นซาว่าเนาะ เราสองคนก็เลยขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง <laughs> มาลุ้นน้ำกันเบิ่งเนาะจ้าว่าเฮาสิโศกสิมันอิหยังซ้ำใดเนาะจ้ะเนาะ ก็ ต่างมาเบิ่งพร้อมแล้วจ้ะพี่น้อง ว่ามันส่งคือบ่เพิ่นตัวเฮาบ่ฮู้จังใดเนาะจ้ะเนาะ ไปลุ้นน้ำเฮาเบิ่งเนาะจ้า
สวัสดีครับ
เพิ่นซา
ผลที่แซมแซ่พี่น้อง
เพิ่นซาว่าเฮ็ดออก
ภาษาว่าเห็ดถึงผมออกคนนี้ จักออกหรือบ่ออกก็บ่รู้
ลุ้นน้ำกันเบิ่งเนาะจ้ะนี่เราจะป้าอยู่ค่าพี่น้อง
เออ แม่น
ขึ้นมาค่ำแล้วล่ะจ้ะไปลุ้นน้ำกันเบิ่ง
ไป
ไปเรื่อยๆ
นี่เห็ดผงยูคาพี่น้อง กันว่าออกไหม คือเห็นดอกเดียวหนึ่ง เรื่องบอกถึงจังไหน
โอ้ย
อ้าว โอ้เพียเพียเพียอะไรเนาะ
กำลังขึ้น
กำลังเกิดเอ้าต้องขาดอีกแล้ว ไงคือว่าล่ะพี่น้อง เนี่ยไงล่ะคนอ่ะ เออ สองดอก งามเลย มีดอกหนึ่ง
เริ่มแต่ว่าบ่ดก
เนาะ อืมตัวไม่หัก ดูพี่น้อง ปะ ปาดขาบางอย่างอ่อนเลย
สองอัน
สามหมดแล้ว
ดิ
<laughs> ได้สาม
เหยียบ
โอ้เหยียบอีเลีย
สองอัน
พูดอ่ะ โอ้
เอ้าก็บอกให้เบิ่งข้างในเนาะ ข้างนอกก็บ่ได้เบิ่งซะแล้ว
ว้าแตกบ่ได้
ซอยบ่ได้เด้อค่ะ
เหยียบแตกเสยว่ะ กำลังสิออกพี่น้องเนาะ
แม่น
ซีมเลยนะ น่ะ
โอ้ขาเนี่ย ใหญ่อยู่
เอาอันนี้ไม่ตะขา
นี่น้อยอยู่คนนี้เด้อ
เนาะ เบาอันนั้นนอนปวด
หุ่นหุ่นอยู่ ตั้งแต่นี้ก็ต้มแล้วก็สิเหลือซ้ำใด
เอา
อย่างขามันต้น
ขาขา
เดี๋ยว
อืม สองดอก
แล้วก็ไปอยู่กันเลย โอ้
หน่อยเลยดิ
อือ
แล้วก็เอามันพอแล้ว
เอา เอาหมดต้น
งามงาม
เอ็นเอ็นด้วยล่ะ
ให้บ่เหยียบ
บ่ถือกระโดนและก็ดีแล้ว ขย้อนเขาเคลียร์เนาะบ่ได้อะ บ่เห็น เขาก็เลยเคลียร์ที่บ่นั่งเอา
เนาะ
มันอยู่ตีนก็มีติ จึงมันมันเหลี่ยงามเลย
สีดอกงามๆเลย ใส่
จากเดียว
นี่อีกบ่
น้อยๆดิ
เออ นี่ พอติดดินเนี่ย
มึงนะ
อืม
สรุปแล้วก็คือเห็ดบ่ออกดอกเด้อพี่น้องออกน้อยๆออกบ่หลาย
เนาะ แม่น
พอสิได้อยากได้กิน
มาคุมค่า
ได้เท่านี้ ห่างหลาย
แต่ที่เพิ่นเปลี่ยนเนาะ สอง
โอ้อันสองก็ได้ มันค้นเขียด อืม
อืมเห็ดผงขมก็เป็นสีเนื้อบัดเนี่ยคือสีขาว
เอาหมด เอาหมดเลย
เห็ดผงขม <laughs> บ่แม่นดิพี่น้องเห็ดหน้าขาว
สามดอกเลยติดอกมันเท่าแล้ววะ ไปแล้วไปบ่
ไป
โอ้ยเสื้อซะ ไปรอมารอหาจนเบิดแล้วล่ะจ้ะพี่น้องฝนก็ลงเม็ดทีเข้าทีเขาแล้ว พาพี่น้องอวยเมื่อแล้วจ้ะบัดนี้ <laughs> สำหรับเห็ดเด้อ ก็ออกบ่ดีดอกจ้ะพี่น้องหอดรถแล้ว ออกห่างๆ ตามเห็นในคลิปเลยจ้ะ ออกบ่ดกบ่หนาคือตะเกาแต่มือตะแหลกตะพุ่นเนาะจ้ะเนาะ ออกห่างๆซะล่ะ ว่าเพิ่นก็มาเคลียร์หลายอยู่ ไปเบิ่งผลงานกันจ้ะ นี่ผลงานมื้อนี้
มันดอกน้อยพี่น้องนี่นะ เห็ดผงขม
นี่จ้ะออกหน่อยๆอยู่เนาะ
เนาะ
แต่ว่าเขาก็มาก็ใส่เวลาบ่โดนคือว่าแหละจ้ะพี่น้องฝนก็ห้ำ
แม่น
ก็ขึ้นมาเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็สิได้หลายเด้อล่ะพี่น้องดอกน้อยๆก็มีหลายอยู่ ก็ออกห่างๆเนาะจ้ะแต่ว่ามื้ออื่นสิเป็นจังไดก็ยังบ่ฮู้เนาะ
เนี่ย
จ้ะ ไปกลับบ้านเฮา